อยู่กับเกม Granny นะครับ วันนี้เราจะหนีออกด้วยประตูนะครับ มาดูกัน ลูลูลูแบบเดปุ่มตัดจือเมาลิเมาลิเมาแบ็คเดปุ่มตัดจือเริ่มเลยครับ มันดูกันว่าเราจะเล่นได้หรือเปล่านะครับ เฮ้ย ปลายยังไปซื้อกับข้าว เฮ้ยทำไมมันชอบซื้อกับข้าวเนี่ยวะมันหิวอะไรขนาดนั้นวะโอ้เดิน ไม่มีของเลย มีการ์ดฟิลเทปเทปกุญแจห้อง security ก็ไปเปิดไอ้ห้องนั้นก่อน ขึ้นไปเปิดแล้วมาหาของข้างล่างก่อนครับ เจอเรือ เจอบูธคีเฉย หืมน้ำมันเราไม่ได้ใช้เลยแล้วน้ำมันแฉลงไว้นี่ก่อน ปัจเจภาคสองมันออกที่สามที่ ภาคสามออกได้สองนะครับ ขึ้นไปเอานั้นก่อน ลงไปฆ่าไอ้ตัวเหี้ยนั่นก่อน โอ้ กุญแจเฮลิคอปเตอร์ เฮ้ย เปิด สวย ต้องหาก่อน ไม่เจอละโอ้ สวย โอ้ยเหี้ยเอ้ย ไม่น่าเลยเหี้ยเดินไฟช็อตตาย โอ้ยเกินไป
ที่เลี้ยงได้ยัดข้างนะ ไวไฟ
ผมเอาครูบาไปแงะดีกว่า ไปแงะไปคลิกไม้ไปที่ประตู ต้องหา
สบายกัน ไม่ต้องเอาออกมาดอก ก็มันจะไม่มีแบบว่าจะ 500 มันมี 300 ก็ได้ นี่ก็มานั่งเนาะ ลงเป็นตายเลย ตายหมด แล้วมันก็เอา ฝากมัน หาไง คุยคุย หัวขาวปุ๊บ แล้วมันเห็น แล้วมันขับมอเตอร์ไซค์ตาม ขับมอเตอร์ไซค์ตาม มันก็มาแบบนั้น ก็เอาลูกมาอ้าง
เอ้ย ไม่น่าเลย คุณปอ ไม่เป็นไร เราจะจับมันได้ โอ้ ไม่รู้
ทำงานโรงงานน้ำตาลกัน ไม่ได้บัตร
โอเคครับแค่นี้นะครับ บ๊ายบาย